ครับก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่เล่น map ที ดี กันนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆที่มี Account แล้วมี RGC เรียบร้อยละ ก็เข้ามาที่ Channel ตรงนี้นะครับ อ่าเขาจะให้เลือก Channel ทีนี้พวก ที ดี อ่ะครับจะอยู่ในหมวดหมู่ของ อาร์ พี จี นะครับ อันนี้เนี่ยใช่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีจะมีอเมริกาเอเชียแล้วก็ยุโรปนี่นะครับ จะมีกันอยู่แค่นี้ แล้วก็อันนี้นะครับ อ่ามีอยู่สี่หัวข้อนะที่เล่น ที ดี นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกแล้วเซิร์ฟเวอร์ก็จะขึ้นตรงนี้นะ สมมุติว่าอ่านี่นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะ สมมติว่าผมออกตรงนี้ก่อนอ่าเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะฮะ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าเซิร์ฟเวอร์นะ อ่า นี่นะครับ อ่า ขึ้นตรงนี้ละ ทีนี้ อ่า เพื่อนๆจะเข้าไปเล่นเลยได้ไหมนะครับ ลองกลับไปดู อันนี้เนี่ย อ่า เพื่อนๆนะครับ จะจอยในห้องได้เนี่ย ก็ต้องมี map นะครับผม นี่นะครับ ที ดี หนึ่งจุดห้าสอง New Edition นะครับ เพื่อนๆต้องไปโหลด map มานะครับอ่าจะมี map ชื่อนี้นะครับ ที ดี สี่จุดห้า นะครับ อ่า เพื่อนๆต้องพิมพ์ค้นหานะครับ ที ดี หนึ่งจุดห้าสอง นะครับ New Edition นะครับ อ่า แบบนี้ แล้วก็เข้าไปดูนะครับ อ่า จะเป็นเว็บนี้นะ ที่อ่ามีให้โหลดนะครับ นี่นะครับ แมปนี้นะครับ ชื่อตรงเป๊ะเลยนะครับ ขนาดจะอยู่ที่ สามสิบห้า เมกะไบต์นะ เข้าไปนะครับ เข้าไปโหลด กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็นี่เปิดเข้าไปดูนะครับ Copy ไปวางในโฟลเดอร์ตัวเกม อ่า ตัวเกมผมอยู่นี่นะครับก็เลือกเอานะเพื่อนๆว่าจะเอาไว้ในไหนนะครับ ขอให้อยู่ในโฟลเดอร์ map ของตัวเกม .a ได้หมดนะครับ ผมจะเลือกไว้ตรงนี้นะครับปุ๊บแน่ก็ขึ้นตรงนี้ละ ทีนี้อันนี้ผมทำไว้ละนี่นะครับ มันจะมีอยู่สอง map นะที่เล่นกันตอนนี้นะฮะที่เห็นนะ ผมก็ไม่รู้จักนะเพื่อนๆก็เห็นเพื่อนๆทำกันมาเยอะ ผมก็เป็นเพียงผู้ชี้ทางนะครับ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยโหลดมาแล้วเนี่ยก็สามารถจอยห้องที่เล่น ที ดี ได้แล้วนะครับ แบบออนไลน์ ก็ประมาณนี้นะครับผม เป็นครั้งแรกที่เข้ามาเล่นแบบจริงจัง <laughs> ครั้งแรกเลยนะ เอาละวิ่งเข้ามาหาคิงเรียบร้อย ฝั่งนี้ มาคิง นี่ไง มัน skill ได้ใช่ไหม ลองดูไหม ปึ๊บ นี่มี skill